งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ผอ.อลงกรณ์ แทนออมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งระเบิดเกิดเมื่อวันที่
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
โรงเรียนถาวรวิทยา ระดับมัธยมต้น
เป็น
โรงเรียนวิสุทธรังสี
ดาวด้วยมือของใคร ขอ
ประกาศนียบัตรขั้นต้นวิทยาลัยเกษตรกรรมราชบุรี
เป็นผู้สร้างผู้ให้ ดาว ไม่หวังสิ่งใด
สาขาวิชาเกษตรกรรมประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง
ตอบ เพียงดาวพบโคจรวิถี
สถาบันราชมงคลเกษตรศาสตร์พิษณุโลก
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรง
สาขาวิชาสัตวศาสตร์ ปริญญาตรีสถาบันราชมงคล
ให้ฝันปั้นดินก้อนใหญ่
คณะเกษตรบางพลัดสาขาวิชาสัตวศาสตร์ ปริญญาโท ครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา
ดาวดวงที่สุขใส
ประวัติการทำงานและการดำรงตำแหน่ง
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรง
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บรรจุรับราชการ ณ โรงเรียนศึกษานารีวิทยา กรุงเทพมหานคร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้อง สพป.กาญจนบุรี เขตหนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางโทน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งระเบิด จนถึงปัจจุบัน
สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทยซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ ทุ่งทิพย์ ฟ้าคลิบทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรีสมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอวานหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย
อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคน ที่เธอใฝ่ฝัน แต่จะมีใคร ให้เธอหมดใจ อย่างฉัน และมันจะมีให้เธอเพียงคนเดียว อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอเธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้ เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ อยู่เป็นรักแท้เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคนอย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ และคงจะทำให้เธอได้รู้
แนวทางการดำเนินชีวิตราชการ ชีวิตเรียบง่าย ไม่โลดโผน ตลอดรับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และทำทุกวันให้ดีที่สุด
ที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ ด้วย